เอาละครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับแอดก้องเช่นเคยกับการ update patch ของ Seven Knights Server เกาหลีนะครับ วันนี้เป็นการมาของ เคลมิส มิท Awaken นั่นเอง ซึ่งบทสนทนาในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงรอแอดมินเพจ Terra Library แปลเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงจะมานำมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งหรือว่าใครติดตามเพจ Terra Library อยู่แล้ว ก็สามารถไปอ่านก่อนล่วงหน้าได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ยังงงเหมือนกันเฮ้ยนี่มัน ทำไมทุกคนถึงมารุมมารุมมาตุ้มเคลมิสวะเนี่ยอืม อยากเห็นสามชาติมันมิดอเวกเหมือนกันนะ อืม
세상이 무너진다고? 그 아이를 잃어버린 그때 이미 내 세상은 무너졌어.
อืม แม่จริงๆ โอ้โห โคตรแม่ แม่ระเบิดพลัง อืม แม่โคตรเฟี้ยวทำผมมาใหม่ เมื่อกี้ว้าร์ปหายไปแม่ทำซาลอนมา หน้าแบบโฉดขึ้นเยอะมาก ดูสาวขึ้นเป็นกอง ป้ามากับลุง ป้ามากับลุง ได้ข่าวว่าลงทีมเดียวกันด้วยนะ แล้วก็มีบางคนแบบว่าเอาเคลมิสแล้วก็แทนลุงไปเลยนะครับ กลายเป็นอยู่คนละพรรคพวกไปแล้วเหรอ อาริสนี่ไปอยู่กับแก๊งสามชา ส่วนลุงยังอยู่กับป้าอยู่เหมือนเดิม อ๋อ ลุงป้าออก้า แล้วแล้วสรุปคืออาริสนี่คือแบบว่าไม่พอใจทีม ย้ายย้ายแก๊งไปอยู่กับสาวๆแล้วว่ะ ไปอยู่กับฮาเลมของนาง เอาเรื่องจัดๆ นี่คือสิ่งที่อาริสใฝ่ฝันมานานแล้วนะครับ ส่วนหนุ่มๆลุงป้าแล้วก็ออก้ายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม อ่าโอเคครับท่านผู้ชมมาดูกันดีกว่านะครับว่าเคลมิสมิดอเวเคนในวันนี้เนี่ยมาแข็งแกร่งแค่ไหน คือมันคือมัน strong มาก คือ skill มัน โอ พี มากๆเลย ผมเห็นแล้วผมจะแบบว่าทีมถึกแม่ง เกิดแน่นอน meta นี้ คืออันนี้เป็นการนำทีมถึกกลับมาหลังจากที่โดนจูดแม่งถล่มทลายไปจนแบบว่า <laughs> เสียขวัญเรียกว่าโดนจูดถล่มไปแบบเสียขวัญนะครับ ก็ก็ต้องหาตัวมาปรับ meta นะครับ อย่างเจ๊ คุณป้าของเรานั่นเอง
소중 한 사람을 잃는 기.
นะฮะ อลังมากๆนะครับยังไปท่าแสง speed ยี่สิบหก เหมือนเดิม แต่ว่าโอ้โห คือคาถาแม่นี่คือแบบว่าอลังการงานสร้างมาก ผมชอบการทำไฮไลท์สีผมนะฮะ อ่ะ มาดูกันว่า เออเขามีอะไรเขามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ก็ อันนี้คือผมจะพูดแบบว่าอัปเกรด skill เต็มอัพของรักด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกว่าอันไหนเป็นอัพของรักอะไรนะ อ่ะเริ่มมาเลยเนี่ยจะมี passive ที่ค่อนข้างโดดเด่นตรงที่ว่ามันมีเกราะนะครับ ดูดซับ damage หนึ่งหมื่น ให้ทีมนะครับ นานห้า turn หนึ่งหมื่นนี้หนึ่งหมื่นนี้นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับทีมถึกอะ เออเป็นเกราะดูดซับ damage หนึ่งหมื่นอ่ะก็คือถ้าเกิดโจมตีต่ำกว่าหมื่นก็ก็ไม่เข้าอ่ะเอออยู่ห้า turn เลยนะฮะแล้วก็เมื่อตัวละครในทีมใช้ skill ไม่ว่าจะเป็น skill ใดๆก็ตาม นะครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นเป็นเป็นแม่ออกคือเพื่อนๆในทีมอะ เออใช้ skill จะฟื้นฟู เอช พี ให้ทีมนะครับ ด้วยพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตนเอง นะฮะ ก็คือตัวอะไรก็ได้ออก skill จะ heal หมดเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของของพลังโจมตี แล้วก็มีโอกาสติด เอส บี เอ ของตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง เอส บี เอ ของนางเนี่ยจะเป็นการ อะไรวะเนี่ยโจมตีหนึ่งเป้าหมายนะครับ แล้วก็เร่ง turn เป้าหมายสอง turn นะฮะ เป็นตัวแรกนั้นเลยเป็นตัวแรกเลยมั้งที่เป็นโจมตีได้แบบเร่งสอง turn แบบว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรอื่นๆเลย เนอะ น่าจะน่า มีน้องหมามีเร่ง turn เหมือนกันแต่นั้นเร่ง turn เดียว อันนี้คือตีธรรมดาแล้วก็แบบว่าเป้าเดียวแล้วก็เร่งสอง turn นะฮะ ต่อไปมันจะมี passive ที่เพิ่มขึ้นมาจากในส่วนของของรักนะครับ ก็คือลด damage กายภาพศัตรูทั้งหมดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ดีคือไปกด damage ลงอีกนะครับ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยทีมถึกเนี่ยมันก็พอจะยืนไหวอยู่แล้วนะ แล้วถ้าเกิดว่าใส่เคลมิสเข้าไปเนี่ยผมบอกเลยว่าสบายๆอ่ะคือรับ damage ไหวแน่นอนด้วยเกราะที่มา ห้า turn แรกกับการลด damage กายภาพ แล้วก็ออก skill แล้วมี heal เนี่ย คือค่อนข้างเลี้ยงเลือดได้ดีกว่าลุงอ่ะ คือน่าจะดีกว่าลุงนะครับผมว่านะ อาจจะเอาลุงออกได้หรือว่าไม่ก็ใส่ไปคู่ลุงนี่ก็โคตรถึกแน่นอน อ่ะมาดู skill ใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าคุณป้าของเราเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดู เอส บี เอ สิ โอ้โห ท่าแบบว่าท่าเหมือนคารินเลยอะที่ปักกระทาและฮิวอะ สรุปคือเป็นแม่คาริน เนี่ยท่านี้มันท่าคารินเลยปะ เออท่ามันคล้ายคารินเลยเป็นแม่คารินปะเนี่ย หัวสีม่วงๆเหมือนกันด้วย ผมสังเกตว่าเพลงมันดังมากเลยนี่หว่า ขออภัยขออภัยเพลงโคตรดังเลย วันนี้ผมจะแบบว่ามึนๆหน่อยนะฮะ ตั้งแต่อัดคลิป New World แล้วหาใบเรียกไอ้ <laughs> ขาเจ็บก็ไม่เจออ่ะมาดู skill ล่างกันครับสามเป้าหมายนะครับ สองร้อย เอ่อสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับโจมตีสามเป้าหมายสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชุบชีวิตตัวละครที่ตายหนึ่งตัว เฮ้ยแม่ง skill ไม่เป็นคารินเลยอ่ะคือแบบว่าคารินนี่แบบเอาออกไปเลยได้ได้แน่นอนนะครับอันนี้นะฮะ ก็ชุบหนึ่งตัวเลือดเต็มเลยแล้วก็ถ้าเกิด update skill level สี่สิบหกเนี่ยจาก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์จะกลายเป็น สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แทน ก็คือเป็น skill ที่โจมตีถลุงเกราะได้ด้วยแล้วก็ เป็น skill ชุบเอาง่ายมาเป็น skill ชุบที่มี damage อะ <laughs> แค่นั้นแหละ เออต่อไป skill บนนะครับเป็น skill โจมตีห้าเป้าหมาย หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เร่งสอง turn ถ้าเกิด update skill level ห้าสิบจะกลายเป็น skill เร่งสาม turn นะครับ skill นี้นะ อ่าก็ skill นี้ถือถือว่าดีนะเร่งสาม turn ในเกมนี้มันมีไม่เยอะนะตอนเนี้ย skill นี้ก็ถือว่าดีมาก เป็นเร่ง turn ห้าเป้าสาม turn ส่วน skill Awake นะครับจะเป็นการ โจมตีนะครับ fix damage ห้าเป้าหมาย สามหมื่นห้าพัน สลับแผนจากหน้าไปหลังหลังไปหน้านะครับ gauge awake เก็บแค่ เจ็ด ช่องค่อนข้างน้อย แล้วเนี่ยใส่ gem เร่ง gauge awake หรือว่าใส่ gem อะไรนะที่แบบว่าเก็บ gauge awake ได้ไวขึ้นเนี่ย ตัวละครนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่โดนเปิดมาโดนตีสกิดสองทีแล้ว gauge awake เต็มเลย มันสามารถใส่ผมว่ามันน่าจะใส่ gem เร่ง gauge awake ไปควบคู่กับไอ gem ลด gauge awake ที่เป็น gem อันล่าสุดที่เพิ่งมา ก็คือ gauge awake นางจะเหลือแค่ ห้า ช่อง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลดได้เหลือลดได้ สองถึงสาม ช่องนี่แหละเหลือ gauge awake ประมาณแค่ สี่ห้า ช่อง แล้วก็เปิดมาปุ๊บแล้วใส่ gem เร่ง gauge awake ใช่ไหมก็โดนตีสกิดปุ๊บสองคือโดนตีสอง skill อะครับท่านผู้ชม หรือไม่ก็โดนตีเปิด สอง ทีแล้วก็โดน skill อีกทีนึงผมว่า gauge awake เต็มเลย แล้วก็สามารถใส่โจมตีสลับใส่ skill สลับแผนได้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการตัด combo ของทีม speed มากๆ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้ทีม speed จะต้องเอาตัวละครที่มากันสลับแผนแล้วหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใส่กันเนี่ยตอนนี้ตัวสลับแผนเยอะมากๆเลยนะ แล้วยิ่งเพิ่มเอ่อเคลมิสลงไปอีกเนี่ยผมบอกเลยว่า อันนี้น่าจะเป็นยุคของทีมถึกเลยแหละนะแต่ผมว่าเดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวตัวละครใหม่ที่เข้าเกมมาในอีก สอง สัปดาห์คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่น่าจะมาแก้การสลับแผนเนี่ยแหละนะผมว่ามันควรมีตัวที่แบบการสลับแผนเพิ่มขึ้นได้แล้วที่มันเป็นตัวที่แบบว่าลงมา buff มีประโยชน์มากกว่านี้ตอนนี้คือตัว buff การสลับแผนส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อทีม speed กายภาพเท่าไหร่นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเอ่อ skill ของป้าทั้งหมดนะครับ อันนี้ skill awake นะ
이 세상
พิ damage สามหมื่นห้า แล้วก็สลับแผนหน้าไปหลังหลังไปหน้านะจ๊ะ ส่วนการตีบวกของเอ่อคุณป้าเนี่ย ป้าเคลมิสเนี่ยก็ เอ่อ บวกสิบจะได้บล็อกยี่สิบต้านสถานะยี่สิบแล้วก็พลังป้องกันห้าร้อยก็คือเป็นสายถึกเต็มที่นะครับมีต้านมี ป้องกันแล้วก็มีบล็อกนั่นเองซึ่งถือว่าดีนะก็มันเสริมอัตราบล็อกมาหน่อยก็ทำให้มันโอกาสโดนติด cri มันน้อยลงนั่นเอง ประมาณนี้ มามาแน่นอนครับอันนี้คืออ่าน skill แล้วคือ โอ พี มาก ทีมถึกต้องการตัวชุบที่มีประโยชน์ในการ heal แบบต่อเนื่องแบบนี้โดยที่ไม่ต้องออกเสีย turn ออก skill อ่ะอืม เนี่ยมาแล้วนี่นี่มันทีม speed ยังได้เลยเหรอ ได้สิเพราะว่ามันเอามาชุบจูดได้ยังไงล่ะเออ เพราะมันเอามาชุบจูดได้ปันมั่งดีกว่าเออเฮ้ยนี่มันลงทีม speed ก็ได้นี่หว่าใช่ครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันมี skill ชุบ ถูกถั่วต้มเลยมันมีชุบมีสลับแผน แต่นะถ้าจูดตายโดนมาถึงปุ๊บเนี่ยโดนแบบว่าไอ้พวกแก๊งแทองแทโอมาเนี่ย เฮ้ยอันนี้ก็ work อยู่เหมือนกัน เออไปดู item ที่หนึ่งสิเอ้ยผมว่ามันน่าจะแจ่มจรัสอยู่อ่ะเดี๋ยวผมต้องไปปั้นมาบ้างซะแล้วนะเนี่ยอย่างนี้เนี่ย นี่มันทีม speed เอ่อจูด จูดแพนเค้กอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ นางเป็นตัวแดงไปไหนวะหน้าตามันไม่คุ้นเลยอะอะ นี่มันมีเลียเอ่อ
알는 걸요?
เดี๋ยวนะ ป้าอยู่ไหนวะเนี่ย ผมจำหน้าป้าไม่ได้แล้ววะ เอาแล้วป้ากูไปไหนอ๋อป้าอยู่นี่ อ๋อเขาใส่คอร์สนี้จำหน้าไม่ได้เขาใส่เป็นอะไรเนี่ย
사람 잃는 길.
ลดทอน damage เหรอ แหวนชุบใช่ไหม กับลดทอน damage หรือเหลือหนึ่งวะ หนึ่งห้าสิบปะเนี่ย หรือข้างบนมัน cap เลือดสามสิบวะนั่นน่ะมันจะเป็น cap เลือดเลยป่ะน่าจะเป็น cap เลือดนั่นน่ะ ผมยังงงๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆนะตอนนี้ตัวใหม่มันเพิ่งเข้ามามันก็น่าจะดูยากอยู่เหมือนกันอันนี้น่าจะ cap เลือดสามสิบข้างบนแล้วนี่น่าจะเป็นแหวนชุบนะครับ ดูแหวนหนึ่งวะเนี่ย <laughs> ไม่แหวนหนึ่งก็แหวนชุบ เอ่อ อัตราบล็อกลดบล็อก damage แล้วก็ต้านสถานะนะครับใส่เกราะเป็นบล็อกกับต้านนั่นเอง อ่ะส่วนอันนี้ใส่เป็นอุ้ยใส่เป็นเจาะเกราะสองอันเลยเหรอ อืมแล้วก็ต้านเดสใส่บล็อกแล้วก็กันกายภาพนะครับ อืมน่าสนใจน่าสนใจลงทีม speed ก็ได้อย่างนั้นน่ะเหรอ อืมนี่มัน แต่ว่าไปก็ดูเป็นตัวละครที่ดูดีมีประโยชน์เหมือนกันนะอาจจะเสียกันสถานะไป แต่ข้อดีมากๆเลยคือถ้าจูดมันตายแม่งชุบขึ้นมาได้เนี่ยสิแล้วจูดแม่งมักจะตายก่อนนะฮะดังนั้นเนี่ยก็มี ชุบขึ้นมาก็น่าสนใจนะเนี่ย แล้วก็ฮิวเรื่อยๆถูกปะการที่มันมีฮิวทุกครั้งที่ออก skill มันก็ทำมาให้จูดเนี่ยใช้ skill เสร็จปุ๊บก็ฮิวฟุบเลย แล้วตัวละครที่มี cap เลือดแบบจูดก็ชอบอยู่แล้วถูกปะ เออว่ะ เฮ้ยนี่มันโคตร good combo เลยนะเนี่ยทีม speed ก็เล่นได้ทีมถึกก็น่าจะเล่นดีมากๆเลยแหละนะครับทีมถึกนี่เดี๋ยวรอดูได้เลยคือเซิร์ฟรูดี้นี่แบบว่าตอนนี้ทีมถึกแบบเต็มไปหมดเลยนะ ทีมถึกแบบกลับมาแบบ เกลื่อนเจิดจรัสมากแต่ตอนนี้กลายเป็นเซิร์ฟคิดกลายเป็นทีม speed เทอร์มิตไปแล้วเออเดี๋ยวผมทำบ้าง <laughs> ดูตรงน่าจะได้ทำแล้วเพราะว่ามันมีชุบกับมีแบบทุกครั้งที่ออก skill มัน heal ไงไอตัวที่มี cap เลือดแบบพวกจูดอย่างนี้เนี่ยมันออก skill เสร็จปุ๊บมันก็ heal ขึ้นมา มันก็ตายยากกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมเออมิดถึกก็น่าจะ work เหมือนกันกับอันนี้ เอ้ยสุดยอด อ่ามีอะไรอีกนะครับมันมีกิจกรรมมาเพิ่มเติมสำหรับ อ่า week นี้เออจะบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยย้ายโซป้าย้ายโซป้าเนี่ยนะลดการใช้ ruby ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ทองกับ ruby นะลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครจะย้ายโซไปหาป้าก็ได้เลย ป้าอยู่ไหนวะเนี่ย ป้าครับ ป้าผมอยู่ไหนป้าไปไหนเนี่ย นี่ป้าอยู่นี่ชุดเดียวกับเมื่อกี้เลยนี่หว่า
내 가 걸 어갈 길이 서 를 벗어난다 해도
โอเค อ่ะสมมุติว่าจะย้ายโซนี่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาของใครมาดีวะเอาเอาเอานี่แล้วกันนะ เอาแม็กเลยใช้ สี่พันเก้า หนึ่ง สอง สาม อ่าสี่แปดโอ้แฟดเห็นไปก่อนแล้วกันวะ อีอาร์เบลนี่ไม่ใช้ชัวร์ เฮ้ยแต่อย่าเลยอันนี้เสี่ยงอีกดีกว่าเอ่อพี่เจิดพี่เจิดพี่เจิด ก้า แล้วก็อันนี้ขนาดอันนี้อันนี้อันนี้ลดแล้วเหรอ <laughs> สิบห้าล้านนี่ลดแล้วเหรอวะ บ้าจริงนี่ลดแล้วเหรอ มันมันแพงขนาดนี้เอ้ยสามเช่าอ่ะเอามาก่อน สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันเก้าร้อย อย่างนั้นเหรอมิโซะแล้วกันเอ้ยครบพอดีเลย นะครับจัดไปครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ รูบี้ผมเดี๋ยวผมเล่นแน่นอนผมย้ายเลยแล้วกันนะ สรุปย้ายผิดตัวไม่ใช่ไม่ผิดนี่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่อัพได้เลยโบะอืมมามามาเลยครับเดี๋ยวได้เล่นแน่นอนนะครับเออมีเอาเว็บไปเลยไหม เอาเลยเอาเลยดีกว่า ไปเลยไปเลย เอาออกมาก่อน ปึ๊บ
내가 검색 했어.
ไปเลยป้า
선물이
จะลองเอาป้ามาเติมติมเถอะเติมติมเลยนะเติมเต็มทีมผม จะเติมเต็มทีมมาไปเติมติมไอ้
소중한 사람을 잃 는 이제 알겠어.
อย่าตา
소중한 사람을 잃는 기.
โอเคแจ่มมากแจ่มมากโอเคเดี๋ยวค่อยมาปั้นเดี๋ยวค่อยมาปั้นเดี๋ยวค่อยมาหาของใส่นะครับเดี๋ยวน่าจะมี live stream นะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นวัน พรุ่งนี้นะครับวันศุกร์นะเป็น stream วันศุกร์ไม่น่าจะเป็น stream วันศุกร์นะครับก็ศุกร์ช่วงเย็นเนี่ยผมจะ stream Seven Knights ก่อนแล้วค่อย stream Summoner ต่ออะไรแบบนี้นะ
내 가능성은 아직 도 무한하네.
อืม มีการเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วงนี้มีลดอัตราการตีบวกของรักด้วยแล้วก็มีกิจกรรมใหม่เป็นกิจกรรมของเทอร์มิสเนี่ยแหละก็คือให้มิดอเวก เอาอันไหนก่อนดีวะเอากิจกรรมมันมีมันมีหลายอันอะ <laughs> มันมีอันนี้นะครับอันนี้อ่ะอะไรเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เนี่ยจะเป็นการให้เราเนี่ยนะครับไป รับรางวัลจากการ on เวลาประจำวันสามสิบหกครั้งก็คือ login หนึ่งชั่วโมงอ่ะเออก็วันละหกอันก็หกวันนะครับก็จะได้ครบนั่นเองแล้วก็อันที่สองนะครับสิบแปดครั้งเนี่ยจะเป็นลง dungeon ทองของรักโซตัวละครสิบแปดครั้งเราลงได้สูงสุดวันหนึ่งสามอันใช่ไหมก็หกวันเหมือนกันนะฮะ เคลียร์โหมดทหารรับจ้างสิบสองครั้งวันละสองครั้งก็คือหกวันเช่นเดียวกันนะครับอันที่สามต่อไปเปิดกระดานหมากรุกสัตว์เลี้ยงสิบครั้งอ่ะสัตว์เลี้ยงนะอ่ะเปิดสัตว์เลี้ยงนะครับก็ถ้าเกิดวันละสามครั้งเนี่ยก็สี่วันครบ ลงไปอีกนะฮะลงไปอีกจะเป็นตีบวกของรักสามสิบครั้งจะได้แต้มดาว สามพัน แล้วก็ผสมตัวละครขึ้นหกดาว สิบครั้งนะขึ้นหกดาวสิบครั้งจริงก็ อืมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จะได้ตัวละครสุ่มตัวละครเพตากอนหกดาวเลือกได้ตัวหนึ่งนั่นเองทำครบหมดก็เอาโซป้าไปสองร้อยนะฮะต่อไปอันนี้มีอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นของคุณป้าก็คือมิดอเวกป้าได้หินสลามตีบวกแล้วก็ถ้าตีป้าบวกสิบจะได้โซป้าอีกสองร้อยนะครับก็เรียกว่าลดแลกแจกกระหน่ำป้ากันไป กิจกรรมมันจะมีหมดยังวะ อ่าน่าจะประมาณนี้อ่าแล้วก็มันจะมีร้านค้าขายของสำหรับใครที่ถ้าเป็นทีมถึกเนี่ยคุณอาจจะต้องปั้นป้าแบบว่า
말해봐요.
อลังการงานสร้างนะครับนี่เลยนะฮะเจ็ดแปดร้อยบาทมั้ง ได้โซป้าไป มันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทนี่แหละนะครับก็โซป้า หนึ่งพัน เลยนะโอเคแล้วก็อันนี้ได้ป้าสามตัวสำหรับคนที่มีป้าไม่ครบตัวละสองร้อยหกสิบบาทนะฮะจัดไปสำหรับใครที่ป้ายังไม่ครบนะครับผมป้าครบแล้วก็คงไม่ได้ถ้าคงถ้าคงจะเติมก็คงจะเป็นเติมโซป้านะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเติมโซป้าหรือเปล่ามันก็เจ็ดแปดร้อยบาทอยู่ เติมดีไหมโซป้า อืมก็ไม่รู้ว่าจำเป็นแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนเพราะว่าตอนนี้ป้าก็โซสี่สิบห้าแล้ว เติมมาก็ได้อีก สองสามขั้นหนึ่งเนอะมันก็สี่สิบแปด ห้าสิบไม่รู้เหมือนกันว่าจำเป็นแค่ไหนสำหรับทีม speed เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันถ้าไม่พอเดี๋ยวอาจจะเติมโซมาให้มันได้สักขั้นห้าสิบ ห้าสิบเอาไม่ได้สักขั้นห้าสิบห้าอะไรแบบนี้นะครับมันจะได้แบบว่าฮิลแรงๆหน่อยเพราะว่ามันฮิลแรงตาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของป้านะเต็มส่วนใหญ่ก็น่าจะต้องใส่เป็นแบบว่าเอาพลังโจมตีเยอะๆหน่อย อืม โอเค นี่ก็คือการมาของป้าทั้งหมดแล้วมั้ง หมดหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้ว อืม หมดละอันนี้คือ <laughs> คือคือ update มีแค่นี้เหรอ เอ้ยนี่เหมือนเยอะนะเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่วะ โอเคแล้วผู้ชมก็น่าจะประมาณนี้สำหรับการมาของคุณป้าเคลมิสนะครับทีมถึกใช้ได้ทีม speed ก็น่าจะใช้ดีอยู่เพราะว่ามีคนใช้แล้ว <laughs> มีคนใช้แล้วแล้วดูจะ work ซะด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปทุกครั้งที่ออก skill มัน heal นะครับแล้วมัน heal ไม่พอนะครับมันยังแบบว่ามีเกราะกันหนึ่งหมื่นให้ช่วงแรกด้วยมันก็มันก็ถึกดีนะเออมันลด damage ที่โดนได้เยอะอยู่นะนั่นน่ะกับไอ้พวกตัวที่มี cap เลือดอยู่แล้วเล่นโดนลด damage ไปอีกอะเข้าใจปะคือปกติเราเราเราโดน มันก็จะโดนตาม cap เลือดแล้วถ้าเกิดโดนหักไปหนึ่งหมื่นเนี่ยมันก็จะ damage โดนลดลงไปอีกไง เออยังไงก็น่าจะ work อยู่แล้วมันก็จะทำให้โดน cap โดนตีไม่ถึง cap เลือดที่ควรจะโดนมันก็เหมาะกับจูนมากๆเลยนะนี่ แต่มันจะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีตัวกันสลับแผนซึ่งถ้าเกิดโดนสลับแผนไปก็อาจจะทำให้ตีทีมถึกไม่เข้าหรือเปล่าเซิร์ฟคริสอาจจะยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟรูดี้ผมว่าน่าจะสาหัสอยู่เหมือนกันเพราะว่าณตอนนี้เองอะทีมถึกถึกมากแล้วมีป้าเคลวินมาเองนี่โอ้โหไม่ต้องสืบเลยว่าจะถึกขนาดไหนโอเคครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับการ update patch นะครับส่วนใครติดตาม live stream Seven Knights ไม่ได้ไม่ได้มีไลฟ์มาสัก สองสาม อาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวจะมี live stream ในเร็วนี้แหละในวัน สอง วันนี้นะครับยังไงรอติดตามได้เลยน่าจะเป็นเย็นวันศุกร์นะเจอกันใน live stream ได้นะครับท่านผู้ชมก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ